สี่ บิ๊กดีลครับสำหรับนักเตะไทยลีกในเลกที่สองครับวันนี้ก็ปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ก็จะมาดูว่ามีสี่ดีลที่น่าสนใจมีใครบ้างครับเริ่มมาที่คนแรกครับผมเคนนี่ดูเกาครับกองกลางลูกครึ่งออสเตรเลียกับไทยครับโดยดีกรีไม่ธรรมดาครับเคยติดทีมชาติออสเตรเลียมาทั้งหมดสี่นัดนะครับแล้วก็เคยเล่นในลีกวันมากับแบ็คพูลแล้วก็บาร์ลี่นะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมตำแหน่งกองกลางที่น่าสนใจสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในการทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนในเลกที่สองครับผมมาที่คนที่สองครับผมกฤษดากาแมนนะครับผมกองกลางจากชลบุรี เอฟ ซี นะครับก็ย้ายเข้ามาสู่ บี จี ปทุมในเลกที่สองครับโดยค่าตัวน่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณสามสิบล้านครับก็ถือว่าน่าสนใจครับเข้ามายกระดับแดนกลางให้กับ บี จี ได้แน่นอนครับแล้วก็เล่นเซนเตอร์ได้ครับผมก็น่าสนใจทีเดียวครับในดีลนี้ คนที่สามครับคนนี้เซอร์ไพรส์มากครับผมอัสนาวีครับแบ็คขวากัปตันทีมชาติอินโดนีเซียครับโดยย้ายมาจากชุนนัมดากอนใน เค ทู ของเกาหลีใต้ครับก็ถือว่าน่าสนใจครับผมกับการเสริมแบ็คขวาเข้ามาเบียดกับสุพนันบุรีรัตน์นะครับในตำแหน่งแบ็คขวาก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับสำหรับ อัสนาวีครับผมและคนสุดท้ายครับผม อาจารย์เตอร์วีระเทพป้อมพันธ์ครับ ดีลนี้ถือว่าบิ๊กดีลมากๆครับโดยย้ายมาจากเมืองทองครับสู่ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับในตำแหน่งแดนกลางของทรูแบงคอกครับเนื่องจากกองกลางของทรูแบงคอกปีนี้ก็ถือว่ามีอาการบาดเจ็บกันมากมายครับไม่ว่าจะเป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์หรือว่าปกเกล้าอนันต์นะครับโดยวีระเทพป้อมพันธ์นี้เข้าน่าจะเข้ามายกระดับแผงกลางให้กับทรูแบงคอกในการไล่ล่าแชมป์สมัยแรกให้ได้ครับผมก็ถือว่าน่าสนใจครับในทุกดีลสำหรับสี่ดีลนี้ครับผมยังไงก็ติดตามกันต่อครับว่าปีนี้ใครจะได้แชมป์ไทยลีกครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ